เอาละครับ นาทีนิชาจะเสิร์ฟจี้ไปที่ใครครับเสิร์ฟจี้ไปที่ตำแหน่งหนึ่งครับทางโซวี ต้องบล็อกให้ได้นะครับและอีจวาเอาแล้วครับกัญญารัตน์ defend ได้ยูฟาให้มาแม่สุภาวดียังจบไม่ได้ เปลี่ยนมาดนพรจบไหมจบไหมไม่จบครับ โอ
โอ้โห
้เธอมองว่าทัชเลยครับ โอ้ร้องโอ้โหเลยครับ
นี่ครับ
<laughs>
คือเขามั่นใจนะว่าทัชบอลแน่นอน
แต่มันดูไม่ได้นะครับลืมไปว่าดูไม่ได้หรือเปล่าครับ
ดูครับโดนหรือเปล่าโอ้โหโดนเต็มๆครับ
แม่
นี่ครับเจ็บนิ้วเลยครับ
แอบเจ็บแต่ไม่บอกนะครับ <laughs> เนี่ยคนเนี้ยดนพรบอกต้องโดนนะครับ
ครับ
ยูฟ่าบอกร้องโอ้โหเลยครับ
ก็ยังไงครับ นี่ <laughs> ยังต้อง คือตัดสินไปแล้วนะฮะแต่ว่าภาพช้าเนี่ย
ถามอยู่
ก็เห็นแล้วครับ
มันชัดนะมันชัด
ดูครับ เป็นแต้มของเกาหลีใต้ครับ
คนโดนไม่พูดแต่รู้อยู่ในใจนะครับ
ครับ
อ่ะแต้ม ต้องห่างกันก่อนนะครับ เอาละครับ นะทีนี้ชาให้มายูฟ่าคราวนี้ไม่ต้องทัชนะครับ
ครับ
เอาให้ลงไปเลยนี่ครับ คำรามเลยครับ โอ้โห
Passion มาแรงเลยครับ นี่ครับต้องตีลงจะๆแบบนี้ครับดลพรดูครับโอ้โหตียาวๆเนี่ย บอลม้วนลงท้ายคอร์ดนะฮะ เอาครับ match point ครับ
นะ
อ้าวโอ้โห
แล้วก็โอ้โหได้เอสเลยครับนี่ครับยูฟ่าดลพรสินโพครับ ลูกนั้นไม่ต้องคิดครับ2แต้มหลังเป็นของเธอครับพาทีมชนะครับ 31-29 ครับในเซต
ครับ
ที่4ครับโอ้โห
จริงๆนี่ต้องบอกว่าถ้าจากภาพช้านี่น่าจะเกมมันตั้งแต่2แต้มนี้แล้วนะ
นี่ครับ